มืห่หรือเฮามีแผนสีไปใช่ไปกูละน้องเติมไปมอบเครื่องเนาะทำทีมงานย<ป>ูทูบเบอร์ <c oughs> นักต้นต้นของเรืองลาวกะแม่โอเคนั <Okay. S 1> ่นเป็นไปเพราะอะไก็คือ <c oughs> เธออยู่นาสเ <c oughs> ตเดียร์ไอตอนนี้เฮากำลังสีเดินทางไปหา <c oughs> เธออยู่นาอยู่เฮือนแล้วก็บคนเครื่องขึ้นรถและหลงังจากนั้นเฮาก็สีได้ออกเดินทาง <c oughs> ส่วนบรรยากาศเป็นออยังไงเฮาไปเบิ่งน้ากันเลย ตอนนี้เฮากำมาหอดเงิอนอยู่หน้ากำลังเก็มเกรื่องเก็ม,เกมของนี่กเจ้าของซ่องซ่องอย่างนั้นยุง่ง M B X มีเแต่ไปชนคนัสดีสวัสดตีตอนนี้เฮากำลังเอาเงินทางเนาะหลังจากเอาได้คนเกรื่องลง สู้เรื่องแนวสี่้าวก้อนได้ออกเดินทางไปสู้บ้านยังก็ไอ้กุ๊มเอาชิบไบ้านนี่ะฮอละออแกกีเกงขมิ้นน้คน้เครื่องซองะเมอซองคันเท้อไอซันเาที่ี่เอาไปสู้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะตอนนี้กำลังออกเดินทางตามสายลำเท่ย้บานีนักบ้านบไปดงก็เลย และตอนนี้เขากำมาหอตบานแกงกีเนาะได้พากันคนเคียงลงในประชาชน เ้วก็มีชาวบ้านลังไลกันมาฮับเครื่องบริจาคตามพิธีนี่แกฮูหนะถิ่งเงินถิมงเงินโซตายแต่โบโซตายโคลงตัวโคลงวกล้าตายปะมาเชี่ยวเท่ๆผมกล้าโป๊ะแซมโอ๊ะกินนี้นราอยู่นี่เอกคไมีแกแมนโบันดองเนได้มีโอกาสมาห่วมกิจกรรมวกัน ที่ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยดีแล้วซอยกันเลยซอยกันตรงนี้นี่แล้วตัวข้อมีมีมีเงินนะแมาซอยแห้งพบเจอผู้ที่ทำงานยากมากผู้ผู้มีมีแห้งแต่มีเงินก็เอาเอาเงินนั้นมาซอยกลับไปซื้อเป็นวัตถุมาซอยขับตรงนได้บุญเหมือนกันร้าเ คือขนเขาบ้านนี่วุฒิาเสนฝ่ายุ่มะพงนะประชาชนคเชีปอนนประชาชนนี่กระดมมาซอยกันมีแม่นงรัฐของเมืองของแวงรัฐเป็นยังสีมาในต้นหารเด้ออายาิมรุงรุงบลากาจิในชุดแป๊ะเด้อหนึ่งสอง แต่ตอนนี้เฮาก็ได้ย่างขึ้นมาแต่ตะฟังเซเนาะามาหาในบ้านเอาข้อมูลมาบ้านโคกนี่มันมีจักรโค้ดภาษีเอาเครื่องให้ซึ่งย่างขึ้นมานี่ก็ประมาณ1กิโลยางจากตะฟังเซ <c oughs> เพราะว่าเส้นทางถึกน้ำตัดขาดเลยได้ลุยนำ้ำหีดตมที่เห็นตามภาพเแอ้คุณเลยมีสบายแล้วมาอยู่ซ้ามาเจ้าอันนี้แต่คูหญ่ให้กินสองเม็ดถังถายเด้อเล็กน้อยกินเม็ดหนึ่งกับพ่เอพนเอนีเ่ย มือกอกติตามนม่นับคนตลอดเลยนยบ้านเขาีกนะบ้านบ้านเขาอีกหนึ่งสองสามดดส่นสุเฮาได้มากับประมาณ4ีหาบ้านนี่เป็นบ้านหลังบ้านมีต้องกาก นี่จะเป็นบ้านสุดท้ายที่เฮามาซอยเหลือสำหรับคลิปนี้เอาได้ลงมอบเขื่อนเทประซนจำนวนสี่ห้าบ้านนี่เป็นบ้านสุดท้ายที่เฮาไดหมอบเขื่อนเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ที่เฮาได้มาพร้อมกับเธออยู่นาการแมนให้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหนะ้าถ้าเบิ้งแล้วสิตใจอย่าลืมใส่กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เป็นประโยชน์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปให,หม่โอเค บาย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 บา